สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับเจ้อ แอ่ว กิน เล่น วันนี้ออมาที่พระพุทธบาทนะคะ รอยพระพุทธบาทที่หมู่บ้านเหล่านะ วันนี้เป็นก๋านตานสลากของเจ้าเหนือเนาะ วันนี้ออก็เลยเชิญเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ อนุโมทนาบุญกับออด้วยนะคะ กับบรรยากาศแบบนี้ไม่ค่อยได้เห็นออแบบพูด ทางนี้ก็คืองานบุญเยอะค่ะ งานบุญเยอะ ฝากเพื่อนๆ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะว่า วันนี้ได้ทำบุญร่วมกันนะคะ กับชาวพี่น้องชาวตำบลพระพุทธบาทนะคะ แล้วก็ใครที่ร่วมจิตศรัทธาในการตานก๋วยสลากนะคะ เป็นประเพณีทางเหนือที่สืบทอดกันมา ปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะคะ หลังออกพรรษา หลังออกพรรษาประมาณ 7-8 วันเนี่ยค่ะ ก็จะ หรือไม่ก็ครึ่งเดือนประมาณนั้นนะคะ ก็อู้ง่ายๆ ก็ประมาณสองศีลเนี่ยเนาะ นะคะ ก็มาดูบรรยากาศนะคะว่าภายในหมู่บ้านเนี่ย ภายในตำบลน่ะ ความสมัครสมานสามัคคีในการร่วมกันทำบุญของพี่น้องนะคะ พี่น้องชาวตำบลพระพุทธบาท อำเภอเชียงกลาง จังหวัดน่าน นี่คือที่ประดิษฐ์นะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะว่าที่ประดิษฐ์ของรอยพระพุทธบาทที่มีมานานนะคะ ตั้งแต่จำความได้ พูดง่ายๆ ตั้งแต่เกิดมาออก็รู้แล้วว่ามีรอยพระพุทธบาทอยู่ตรงนี้นะคะ จากที่อื่นนี่ก็คือมีการสมบุกสมบันขึ้นไปค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูรอยพระพุทธบาทกันนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้คือที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะคะ เนี่ย ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ที่เห็นอยู่ตรงเนี้ย ก็คือ
หลายๆ ท่านโดยนะครับ
ไอ้
เฉพาะนะครับ ปีนี้นะครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
สละสร้อยนะครับ ก็จะมีของพระปลัดธีรชพงษ์ สุทินทโรนะครับ เจ้าคณะตำบลพระพุทธบาท เจ้าอาวาสวัด
ก็คือ
นะครับ ก็ได้
เราจะทำเป็นสองชิ้นน่ะ แบบเนี้ย เราจะทำเป็นสองชิ้น ชิ้นหนึ่งติดอยู่กับก๋วยสลาก และอีกชิ้นหนึ่งก็คือเอามาวางไว้ตรงนี้นะคะ ให้พระนะคะ พระสงฆ์ท่านเรียกนะ เปิ้นว่าฮ้องหาเอาเต๊อะ อี้เนาะ ประมาณแบบเนี้ยนะ ฮ้องหาเอาเต๊อะ ศรัทธาหมู่บ้าน แต่ละหมู่บ้านก็คือเอา มันมีกระดาษอยู่สองชิ้น เพื่อจะเขียนศรัทธาชาวบ้านนะคะ ว่า อันเนี้ย ให้พระสงฆ์ท่านเรียกหาเอา
เปิ้นมีกติกาว่า แล้ว
รวมพระสงฆ์ก็ประมาณหลายหมู่บ้านเนี่ยนะคะ ที่มาก็รวมมาทั้งหมดนะคะ ประมาณ 1,500 รูปนะคะ แต่ว่าแต่ละหมู่บ้านเนี่ยเราจะ อย่างน้อยนะคะ บ้านหนึ่งหลังหนึ่งก็ควรมีก๋วยอะก๋วยสลากอะหนึ่งอันนะคะหนึ่งอัน เนี่ย บ้านอ้อก็จะอยู่โซนทางนี้นะบ้านอ้ออยู่โซนทางนี้ เหมือนอันนี้คือ การทำบุญทำทาน ทั้งตำบลเลยนะคะ
เกสร
เนี่ยค่ะ ก็คือ พระสงฆ์ ท่านจะเรียกหาอย่างเมื่อกี้ใช่ไหม อย่างเมื่อกี้ก็ฝั่งทางโน้นก็จะมีแบบนี้ค่ะ เนี่ยแต่ละหลังก็คือ เขาเรียกว่าฮ้องเอาเตอร์เอ้นะประมาณว่าฮ้องเอาเตอร์เอ้นะ เนี่ย ศรัทธาญาติโยม
ประชาสัมพันธ์นะครับรถทะเบียน
ก็คือหมู่บ้านละหลังอ่ะเตรียมไง อันนี้คือ
นะครับขอความกรุณาย้ายรถท่านด้วยนะครับ
ที่เห็นอยู่ตรงนี้ศรัทธาพ่อแม่พี่น้องมันอ้อเนี่ยเรา นี่ปลัดก็อยู่หันตลัดก็อยู่หัน
ครับสำหรับ
นี่น้อย
สักครู่นะครับ
เนี่ยค่ะ
ในส่วน
คือศรัทธาบ้านอ้อนะพี่น้อง ป่อแม่ไผ่ก็พอเนื้อเจ้าว่ามีไผ่ท่องเนาะ
นะครับตอนนี้ท่านก็ได้เดินทางออกมาจากอำเภอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่คือหมู่บ้านอ้อก็ประมาณ
ขอเรียนเชิญนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าเปิดจะใจโดนมินี่พอละนะครับ
แล้วมันจะวิ่งไปที่กรมสรรพากร แล้วก็มันจะ เนี่ยเขาต้องระบุต้องใส่รหัสไว้นะอันนี้มันเป็นรถนี่ของ โรงเรียน
วันนี้นะครับตีเขา ได้ยินเสียงจากซอ นะครับ ท่านนางรำงามๆนะครับ นกจากซอกับรอนะครับ สมทบทุนนะครับจากคุณสุริยขึ้นไปที่สองใจเช่นเดียวกันนะครับโอ้ปีนี้เป็น มาปีใหญ่ นะครับต้องขอกราบขอบคุณ
เนี่ยค่ะบรรยากาศก็เป็นบรรยากาศในการร่วมทำบุญกันนะคะ เป็นการตานก๋วยสลากชาวล้านนาอย่างหมู่บ้านอ้ออย่างเงี้ยนะ ถ้าต่อไปก็คือหมู่บ้านอ้อหมู่9บ้านแขวง เนี่ย สถานที่เนี้ยที่เราอยู่กันนี่ก็คือหมู่8บ้านเรานะคะ เราก็จะร่วมกันทำบุญทำทาน เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในโรงทานกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ เราไปดูกัน หลังจากเราทำบุญกันเสร็จสิ้นแล้วเราก็จะ บริจาคทานอย่างเป็นทานโรงทานนะคะ โรงทานมีอะไรบ้างเราไปดูกันนะคะ รอยพระพุทธบาทนะคะ ซึ่งมีมานานแล้ว มีมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วนะคะ ณ ตอนนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านเหล่า ตำบลพระพุทธบาท อำเภอเชียงกลาง จังหวัดน่านนะคะ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือเราจะมาตานก๋วยสลากกันที่รอยพระบาทนะ รอยพระบาท ตำบลพระพุทธบาท อำเภอเชียงกลาง จังหวัดน่านนะ แล้วไปดูของในโรงทานกันนะ เรามาดูบรรยากาศโรงทานกันนะคะ ไม่รูปค่ะ วิดีโอค่ะ อ่ะ บรรยากาศโรงทานมีโรงทานอะไรบ้างนะคะ อันนี้บ้านภูแหน ศรัทธาบ้านภูแหนนะคะ โรงทานมีอะไรบ้าง จ๊ะเอ๋ ของหวานนะเจ้า ของหวาน อันนี้สาคูนะคะ แล้วก็ศรัทธาบ้านแขวงนะคะ บ้านแขวงมีอะไรบ้าง ว้าว แกงบวดฟักทองนะ แกงบวด เอ้ย บวดฟักทองอะไรแบบนี้เนาะ อันนี้โรงทานนะคะ โรงทานบ้านเหล่านะคะ มีอะไรบ้าง มีหยังกิ๋นพ่องเจ้า ขนมจีน ขนมเส้น อันนี้เป๋นคนบ้านเหล่าเนี่ยจะเป็นหมู่บ้านไทลื้อนะคะ ไทลื้อนะคะ วันนี้มีโรงทานหยังพ่องเจ้า
มีโดนัทกับผัดไทย
ค่ะ เจ้าของโรงทานนะคะ
ตอนนี้ทานช่วง ตอนนี้ไปต่อทุนเลยเหรอ
ขณะนี้โรงทานยังไม่พร้อมนะคะ เพื่อนๆ โรงทานยังไม่พร้อมนะคะ ถ้าพร้อมจริงๆ ก็ประมาณนู่นนะคะ ประมาณ 11 โมง ขณะนี้ 9 โมงกว่าๆ นะคะ บรรยากาศข้างนอกก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ข้างในก็ผ่านมาแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ออด้วยนะคะ เพื่อที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ แจ้งเตือนด้วย ท่านนี้นะคะ โรงทานบ้านอ้อนะคะ ชูแฮนด์หน่อยค่ะ หันนะ อ่ะ เปิดมีด อมใจ อ่ะ อันนี้โรงทานนะคะ โรงทาน นั่นแหละ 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 โรงทานคุณจำรัส คุณพับพึง ศิลาอ่อนนะคะ วรลักษณ์นะคะ คุณสถาพร สุนารี งามขำนะคะ คนนี้นะคะ คนงามๆ นี่เนอะ คนงามๆ นี่เนอะ แล้วก็ สท.โจโกล ยศยิ่งทวี พร้อมครอบครัว คุณปิติ เพ็ญศรี ศิลาอ่อนนะคะ นี่คือศรัทธาญาติโยมนะคะ ที่มาช่วยกันนะคะ ทำโรงทานให้กับพ่อแม่พี่น้องนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ออขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ออด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับการรับชม